วิธีการถอดรากที่สองที่มีจำนวนหลายๆจำนวนนะคะ หลายๆหลัก มีขั้นตอนวิธีการทำดังนี้ค่ะ อันดับแรกนะคะ ให้เราดู อันดับแรกเรานับจำนวนก่อนเลยค่ะว่ามีทั้งหมดกี่หลักนะคะ มีทั้งหมดกี่หลัก ถ้าเกิดว่ามีจำนวนคู่หลัก เราจะแบ่งตัวหน้าไว้สองจำนวนที่เหลือแบ่งครึ่งนะคะ ถ้ามีจำนวนคี่หลักนะคะ เราจะแบ่งตัวหน้าไว้แค่หนึ่งตัวนะคะ ที่เหลือเราก็แบ่งครึ่งเช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้พอเราแบ่งครึ่งเสร็จนะคะ พอเราแบ่งครึ่งเสร็จเนี่ย อันดับแรกเราจะมาหาว่าอะไรนะที่ยกกำลังสองแล้วไม่เกิน ยี่สิบเก้า หรือได้ ยี่สิบเก้า นะคะ ที่เป็นจำนวนเต็ม ในที่นี้คือเลขห้านะคะ ห้า ห้า ยี่สิบห้า หก หก สามสิบหก ใช่ไหมคะ ดังนั้นเรารับที่เลขห้า พอเราได้เลขห้าแล้วอะค่ะ เราเอาห้าที่ได้นี้นะคะ ไปคูณสองจะได้เท่ากับสิบ ซึ่งสิบนี้จะเป็นพระเอกของเรานะคะ จะไปเป็นตัวหารต่อไปนะคะ ทีนี้กลับมาที่ห้านะคะ ห้า ห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบห้านำมาลบกับ ยี่สิบเก้า ที่เราตั้งไว้แต่แรกนะคะ ซึ่งก็จะเหลือเศษอยู่ที่สี่ ใช่ไหมคะ เหลือเศษสี่ เขียนเศษสี่ไว้ค่ะ มาถึงตรงนี้นะคะ เลยเส้นแดงมาเส้นที่หนึ่ง สิ่งที่ได้เราดึงลงมาเลยค่ะ สี่กับแปด เขียนเป็น สี่สิบแปด นะคะ ทีนี้หลังจากที่ลงมาถึงเส้นตรงนี้นะคะ หารได้ทันที นำสิบมาหารค่ะ นำสิบมาหารนะคะ สิบอะไร คูณอะไรได้ สี่สิบแปด นะคะ สิบ สี่ สี่สิบ ใช่ไหมคะ เหลือเศษแปดนะคะ เหลือเศษแปด เขียนเศษไว้ในตัวเลขถัดไปค่ะ จะมองว่ามีค่าเท่ากับ แปดสิบสอง นะคะ ทีนี้ก่อนที่จะดึงเขาลงมานะคะ ให้นำจำนวนเนี้ยที่เราเพิ่งได้เมื่อกี้นะคะ มีหนึ่งจำนวนให้นำไปยกกำลังสองนะคะ นำไปยกกำลังสอง สี่ สี่ สิบหก ใช่ไหมคะ ยกกำลังสองเสร็จแล้วเอาไปลบออกจากเมื่อกี้ค่ะ แปดสิบสอง ลบสิบหก เหลือ หก เจ็ด ลบหนึ่ง เหลือ หก นะคะ ก็จะได้ หกสิบหก ในหลักต่อไปนะคะ ทีนี้เราก็สิบหารเหมือนเดิม สิบ คูณอะไรได้ หกสิบหก นะคะ สิบ คูณ หก เป็น หกสิบหก เหลือเศษ หก ค่ะ พอเหลือเศษ หก ก่อนที่จะดึงเขาลงมาให้มาดูข้างล่างก่อนนะคะ เทคนิคตรงนี้ที่เรากำลังจะทำเราเรียกว่าการดูเพล็กนะคะ สามารถ search หาข้อมูลได้ใน YouTube นะคะ ก่อนที่จะดึงเขาลงมาดูเพล็กตรงนี้ก่อนค่ะ ดูก่อนนะคะ มีสองตัว ตัวนี้ตัดไปเลยนะคะ ตัดไปเลย มีสองตัวจับคูณกันค่ะ หก สี่ ยี่สิบสี่ คูณสอง เป็น สี่สิบแปด นะคะ สี่สิบแปด นำไปลบกับ หกสิบสี่ เหลือเท่าไหร่คะ หก ใช่ไหมคะ ห้าลบสี่ เหลือหนึ่ง เหลือ สิบหก ลงมาถึงตรงนี้หารได้เลยค่ะ พระเอกของเรา สิบ อะไรได้ สิบหก สิบ คูณ หนึ่ง ใช่ไหมคะ สิบ คูณ หนึ่ง เป็น สิบ เหลือเศษ หก ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ก่อนที่จะดึงเขาลงมานะคะ ก่อนที่จะดึงเขาลงมา เราจะต้องดูข้างล่างก่อนนะคะ ดูเพล็กนะคะ ดูเพล็ก ดูข้างล่างก่อนนะคะ สี่ หนึ่ง เป็น สี่ มีสองตัวคูณสองเป็น แปด หก มีตัวเดียวให้ยกกำลังสองเป็น สามสิบหก บวกกันนะคะ ก็จะได้ สี่สิบสี่ ใช่ไหมคะ เอาไปลบข้างบนค่ะ สี่สิบสี่ ลบกันเหลือ ยี่สิบสาม นะคะ ยี่สิบสาม ต่อไปลงมาอยู่ตรงนี้หารได้เลย สิบ อะไร สิบ สอง ยี่สิบ เหลือเศษ สาม นะคะ เหลือเศษ สาม เช่นเดิม สี่ ดูเพล็กก่อน ก่อนจะดึงลงมาใช่ไหมคะ ดูเพล็กก่อนค่ะ สี่ สอง เป็น แปด คูณสอง เป็น สิบหก เพราะมีสองตัวนะคะ หก หนึ่ง เป็น หก คูณสอง เป็น สิบสอง นำมาบวกกันได้ ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด ลบกันเหลือ สอง สิบ คูณอะไรได้ สอง ก็คืออะไรคะ ศูนย์ ถูกไหมคะ ถ้า สิบ คูณหนึ่ง ได้ สิบ เลยนะคะ สิบ คูณศูนย์ เป็น ศูนย์ เหลือเศษ สอง นะคะ ต่อไปเหมือนเดิม ก่อนจะดำลงมานะคะ ดูก่อนนะคะ ดูก่อน ดูเพล็กนะคะ จับคู่ อันนี้หายแวบเลยเพราะว่ามันคูณกับศูนย์นะคะ หก สอง สิบสอง คูณสอง เป็น ยี่สิบสี่